สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลนิตยสารกันครับ งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางข้อมูลบนนกตาทิพย์นะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 4 หวยออก 898 สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 5 สองตัวของอาจารย์มี 50 51 56 แล้วก็ 58 ทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางพญาคันคาก งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 2 สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้ 3 นะครับ สองตัวมี 30 32 37 แล้วก็ 39 ถัดมาจะเป็นแนวทางยามสามตา งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ไม่มี 7 ไม่มี 8 แล้วก็ไม่มี 9 สำหรับงวดใหม่ตัวเลขในกรอบสามเหลี่ยม ของอาจารย์มี 6 มี 5 มี 3 เด่นสุดก็เห็นจะเป็น 5 กับ 1 ต่อมาก็แนวทางม้าวิ่งนะครับ งวดที่ผ่านมาข้อมูลด้านบนของอาจารย์หลุด เด่นล่างของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ คำนวณได้เลข 7 แต่ว่าชุดล่างของอาจารย์ไม่มี 8778 นะครับ สำหรับงวดใหม่ เด่นบนของอาจารย์คำนวณได้ 4 ทุกท่าน สองตัวมี 41 48 สามตัวได้ 348 เด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้ 8 นะครับ สองตัวก็มี 84 กับ 86 ต่อมาจะเป็นแนวทางถังทองถังเงิน งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 9 ก็เข้านะครับ ไปด้านบนเข้าหลัก 10 2 ตัวของอาจารย์มี 89 เข้าตัวกลับนะครับ หวยออก 898 สำหรับงวดใหม่ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เลข 1 นะครับ 2 ตัวมี 5191 3 ตัวได้ 691 ทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางเลขเจ้าพ่อนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 4 สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 6 นะครับ 2 ตัวมี 60 62 67 แล้วก็ 69 มาต่อกันที่แนวทางเลขดาวพระศุกร์งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ใบตรงกลาง สำหรับงวดใหม่ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 5 กับ 0 นะครับ 2 ตัวก็อยู่ตรงกลางทุกท่าน แนวทางเลขดาวพระศุกร์ ต่อมาจะเป็นแนวทางโคตรแม่นนะครับ งวดที่ผ่านมา ตัวสำรองของอาจารย์มีเลข 7 นะครับ ชุด 2 ตัวมี 78 ไปด้านล่างเข้าตัวกลับ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ เด่นมากของอาจารย์ได้ 0 เด่นรองได้ 5 สำรองได้ 9 ชุด 2 ตัว ตัวเลข 3 ตัวด้านบนมี 8 มี 0 แล้วก็มี 4 นะครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์วิหกแจกโชค งวดที่ผ่านมาใบตรงกลาง ตัวเด่นมี 7 2 ตัวมี 87 งวดก่อนหน้านั้นตัวเด่นมี 1 2 ตัวมี 61 ก็ลงไปด้านล่างนะครับ งวดที่ออก 69661 สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาสุดนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 6 กับ 2 ต่อมาก็แนวทางสิงโตแดงนะครับ สิงโตแดงงวดก่อนตัวเด่นของอาจารย์มีเลข 9 เข้าหลัก 10 2 ตัว 3 ตัวหลุด เด่นล่างของอาจารย์ก็เข้านะครับคำนวณมีเลข 7 แต่ว่า 2 ตัวของอาจารย์ไม่มี 8778 นะครับ สำหรับงวดใหม่ เด่นบนของอาจารย์มี 0 1 4 6 8 นะครับ 2 ตัว 3 ตัว เด่นล่างมี 0 มี 5 มี 8 ทุกท่าน 2 ตัวก็มี 81 กับ 84 ต่อมาก็ฟ้าบันดาลทรัพย์นะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 2 กับ 0 สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านบนนะครับ ฝั่งทางซ้ายมือ ตัวเด่นของอาจารย์มี 8 กับ 5 นะครับ 2 ตัวมี 82 86 18 48 53 59 05 แล้วก็ 75 ทุกท่าน ใบนี้เป็นแนวทางของอู๊ดเชียงใหม่ งวดที่ผ่านมาข้อมูลด้านบนของอาจารย์หลุด แนวทางล่างของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ ตัวเด่นมี 8 2 ตัวมี 87 แนวทางงวดใหม่เด่นบนของอาจารย์มี 0189 นะครับ เด่นล่างได้ 2457 ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางโหราพารวย งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์มีเลข 7 นะครับที่เข้า แต่ว่าชุด 2 ตัวของอาจารย์ไม่มี 8778 นะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 8 กับ 9 ทุกท่าน 2 ตัวก็อยู่ด้านล่าง ใบนี้จะเป็นแนวทางล็อกพารวยนะครับ ใส่เลข 1 ขออภัยเลข 0 เลข 1 เลข 5 เลข 9 เข้าไปนะครับ มาต่อกันที่แนวทางรวยเร็วทันใจ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์มีเลข 7 ไปหลักหน่วยนะครับ ไปหลักหน่วย สำหรับงวดใหม่สูตรหลัก 10 ล่างของอาจารย์มี 2380 นะครับ ตัวเด่นของอาจารย์ก็เห็นจะเป็น 8 กับ 0 เด่นสุดก็คือเลข 0 นะครับ 2 ตัวมี 01 กับ 07 ใบนี้จะเป็นแนวทางหงฟ้า 1 กับ 2 งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับสำหรับงวดใหม่ หงฟ้า 1 ตัวเด่นคำนวณได้ 5 2 ตัวมี 50 51 หงฟ้า 2 ตัวเด่นคำนวณได้ 2 2 ตัวมี 20 กับ 21 มาต่อกันที่แนวทางยามสามตาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ งวดที่ผ่านมาตัวเด่นมีเลข 8 นะครับ 2 ตัวมี 98 ก็ไปด้านบนเข้าตรงๆสำหรับงวดใหม่นะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 4 ตัวรองของอาจารย์คำนวณได้ 0 ชุด 2 ตัวของอาจารย์มี 42 46 47 ตรงนี้ดูแล้วน่าจะเป็น 49 02 06 07 ตรงนี้ดูแล้วน่าจะเป็น 09 ทุกท่าน ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางแจ๋วจ๋าพารวย งวดที่ผ่านมาตัวเด่นมีเลข 7 นะครับ 2 ตัวมี 78 งวดใหม่จะอยู่ด้านบนนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์มี 5 มี 6 มี 8 นะครับ 2 ตัว 3 ตัวตามที่เห็น มาต่อกันที่แนวทางเลขธูปปู่ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายสำหรับงวดใหม่ได้ 369 นะครับ 369 ใบนี้จะเป็นแนวทางตำราเรียงเบอร์นะครับ ของอาจารย์ซันดาว งวดที่ผ่านมามี 89 นะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือทุกท่าน ต่อมาใบนี้แนวทางผังเลขเด็ดนะครับ งวดที่ผ่านมา ตัวเด่นของอาจารย์เข้า 2 ตัวนะครับ มี 9 กับ 7 ส่วนข้อมูลชุด 2 ตัวที่ติด 9 ของอาจารย์มี 98 นะครับ ชุดที่ติด 7 ก็มี 78 ทุกท่าน ก็เข้าทั้ง 2 นะครับสำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นตรงกลางของอาจารย์มี 5 มี 4 มี 3 แล้วก็มี 1 นะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นหลักร้อยกับเอาให้รวย งวดที่ผ่านมาเด่นหลักร้อยหลุดนะครับ เอาให้รวยก็หลุดทุกท่านสำหรับงวดใหม่ เด่นหลักร้อยได้ 3 6 9 เอาให้รวยเด่น 9 นะครับ 2 ตัวมี 09 59 69 แล้วก็ 79 ใบนี้จะเป็นแนวทางขุนศึกพารวยนะครับ งวดที่ผ่านมาตัวเด่นมีเลข 8 นะครับที่เข้า 2 ตัวมี 87 กับ 89 ทุกท่านก็เข้าทั้ง 2 ชุดนะครับหวยออก 89887 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา ตัวเด่นของอาจารย์มี 5 กับ 2 นะครับ 2 ตัวก็จะมี 50 51 20 แล้วก็ 21 แนวทางของอาจารย์นัดงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับสำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านบนตัวเด่นคำนวณได้ 1 กับ 7 ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์นัด ถัดมาจะเป็นแนวทางเซียนพันแท้งวดที่ผ่านมามีเลข 7 นะครับที่เข้า 2 ตัวก็มี 78 นะครับ แนวทางงวดใหม่ตัวเด่นคำนวณได้ 5 กับ 9 2 ตัวมี 52 57 92 แล้วก็ 97 นะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางศิษย์หลวงปู่บุญนะครับ สีชมพู งวดที่ผ่านมาตัวเด่นมี 7 นะครับทุกท่าน แต่ว่า 2 ตัวไม่มี 87 สำหรับงวดใหม่ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 5 กับ 9 นะครับ เด่นสุดของอาจารย์ก็เห็นจะเป็นเลข 5 2 ตัวของอาจารย์คำนวณได้ 52 53 แล้วก็ 59 ทุกท่าน ศิษย์หลวงปู่บุญนะครับ สีชมพู ต่อมาก็จะเป็นสูตรสีฟ้าของอาจารย์นะครับ งวดที่ผ่านมามีเลข 8 นะครับทุกท่าน 8 ก็เข้าทางด้านบนด้านล่างนะครับหวยออก 89887 งวดใหม่อยู่ด้านบนนะครับ ฝั่งทางซ้ายสุด ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 1 กับ 4 นะครับ เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลข 1 2 ตัวมี 14 17 แล้วก็ 18 นะครับ แนวทางพลังเต่าหับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับทุกท่าน ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 0 กับ 3 สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 8 กับ 4 นะครับ 8 กับ 4 2 ตัวก็มี 82 89 18 38 40 45 64 แล้วก็ 74 ทุกท่าน ใบนี้จะเป็นแนวทางลาภผลพูนทวี งวดที่ผ่านมาตัวเด่นมีเลข 7 นะครับ 2 ตัวก็มี 78 แนวทางงวดใหม่ตัวเด่นคำนวณได้ 159 นะครับ 159 2 ตัวมี 12 14 17 52 54 57 92 94 แล้วก็ 97 นะครับ ต่อมาก็เลขเทวดางวดที่ผ่านมาใบตรงกลางนะครับ ตัวเด่นคำนวณได้เลข 8 ตัวเดียว 8 ก็มาทั้งด้านบนด้านล่าง 2 ตัวของอาจารย์ก็มีทั้ง 87 มีทั้ง 89 ทุกท่าน แนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 5 นะครับคำนวณได้ 5 2 ตัวของอาจารย์มี 50 52 57 แล้วก็ 59 มาต่อกันที่แนวทางเลขมือทอง งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ทุกท่านหลุดนะครับ ใบฝั่งทางซ้ายตัวเด่นคำนวณได้ 1สำหรับงวดใหม่ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 9 นะครับ 2 ตัวมี 19 29 39 59 69 แล้วก็ 79 วันที่ 16 พฤศจิกายน 68 นะครับ ถัดมาแนวทางคนมีโชคงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ ตัวเด่นมีเลข 9 2 ตัวมี 98 ตรงๆนะครับ สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 8 กับ 3 ทุกท่าน 8 กับ 3 ต่อมาก็แนวทางแม่นล่างงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 4 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ตัวเด่นคำนวณได้ 0 นะครับ 2 ตัวมี 02 04 05 แล้วก็ 07 ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลด้านบน ข้อมูลด้านบนของอาจารย์งวดก่อนตัวเด่นคำนวณได้ 8 นะครับ ก็เข้า ทั้งหลักร้อยเข้าทั้งหลักหน่วยนะครับ ส่วน 3 ตัว 2 ตัวของอาจารย์นี้หลุดทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 0 นะครับคำนวณได้ 0 2 ตัวก็มี 02 06 09 502 806 แล้วก็ 109 นะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางสลากรวยหวยบ้านนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับไปฝั่งทางซ้าย สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 9 กับ 0 2 ตัวมี 95 91 07 แล้วก็ 08 ทุกท่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางรวยและงวดที่ผ่านมามีเลข 9 นะครับ แต่ว่า 2 ตัวของอาจารย์ไม่มี 98 นะครับ งวดใหม่ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 4 กับ 8 นะครับ 2 ตัวของอาจารย์มี 41 42 45 49 81 82 85 แล้วก็ 89 นะครับแนวทางรวยและ ถัดมาก็บัวทองนะครับ3ตัวของอาจารย์ได้ 168 ทุกท่าน2ตัวมี 63 64 แล้วก็ 68 ใบนี้จะเป็นแนวทางเลข 8 ทิศพิชิตความจนงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 3 กับ 4 นะครับ สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 5 กับ 7 2 ตัวของอาจารย์ก็อยู่ด้านล่างนะครับ มาต่อกันที่แนวทางปักหลัก10ล่างสูตรนี้ที่มาพร้อมกับชุด2ตัว งวดที่ผ่านมาไม่มีเลข8นะครับมีเลข7เข้าหลักหน่วย2ตัวของอาจารย์มี78เข้าตัวกลับนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลางทุกท่าน สูตรคำนวณปักหลัก10ล่างของอาจารย์ได้158นะครับ2ตัวอยู่ด้านล่าง12ชุด ใบนี้จะเป็นสูตรล็อกประจำวันนะครับ เป็นข้อมูลด้านล่าง งวดที่ผ่านมามี 78 นะครับ งวดก่อนหน้านั้นมี 61 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลด้านบน งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับทุกท่าน ไม่มี 98 ไม่มี 89 งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่นะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางคำชะโนดนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 6 กับ 9 2 ตัวมี 60 63 62 09 29 แล้วก็ 39 ใบนี้แจ็คพอตนะครับ เลขท้าย 2 ตัว งวดที่ผ่านมามีเลข 7 นะครับ สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านบน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 2 6 1 4 ตัวเด่นก็เห็นจะเป็น 6 กับ 4 นะครับ ปักหลัก 10 ล่างสูตรนี้งวดก่อนไม่มีเลข 8 ทุกท่าน มีเลข 7 หลุดไปเข้าหลักหน่วย งวดใหม่ได้ 180 นะครับ 180 ต่อมาจะเป็นแนวทางคัมภีร์เรียงเบอร์นะครับ ฉบับพิเศษ งวดที่ผ่านมามีเลข 8 ทุกท่าน แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ได้ 0247 นะครับ 0247 ต่อมาก็เลขเด่นของอาจารย์สุนิสา งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ คำนวณได้ 6 กับ 3 งวดใหม่ได้ 4 กับ 1 นะครับ 4 กับ 1 ถัดมาแจ๋วจริง 2 ตัวมาตัว งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ คำนวณได้ 2 กับ 3 งวดใหม่ได้ 3 กับ 9 ทุกท่าน 3 กับ 9 ต่อมาก็ยามเช้างวดที่ผ่านมา ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 7 ก็ลงไปด้านล่างนะครับ แต่ว่า 2 ตัวของอาจารย์ไม่มี 87 78 นะครับ แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้เลข 7 ทุกท่านคำนวณได้เลข 7 นะครับ 2 ตัวของอาจารย์มี 57 กับ 67 ทุกท่าน 57 กับ 67 แนวทางยามเช้า ต่อมาก็แนวทางพลบค่ำนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ใบฝั่งทางซ้ายตัวเด่นคำนวณได้ 1สำหรับงวดใหม่คำนวณได้เลขเด่นตัวเดิมนะครับ ก็คือเลข 1ส่วนชุด 2 ตัวของอาจารย์คำนวณได้ 91 กับ 11 ทุกท่าน 91 กับ 11 ต่อมาก็เลขฝ่ามือนะครับ งวดที่ผ่านมามีเลข 9 งวดใหม่ได้ 7 กับ 6 นะครับ 7 กับ 6 มาต่อกันที่แนวทางเลขเด่น 5 ดาว งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ด้านล่างคำนวณได้ 025 งวดใหม่ได้ 159 นะครับ 159 มาต่อกันที่แนวทางเป๋าตุง งวดที่ผ่านมาตัวเด่น มี 8 กับ 7 นะครับ ส่วนชุด 2 ตัวของอาจารย์หลุดทุกท่าน ไม่มี 87 ไม่มี 89 งวดใหม่อยู่ด้านบนนะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 4089 นะครับ 4089 ถัดมาจะเป็นแนวทางคู่มือเสี่ยงโชคหรือว่าปกเขียวนะครับ เลขในตารางของอาจารย์งวดก่อน มาครบทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะครับ มี 7 มี 8 แล้วก็มี 9 แนวทางงวดใหม่ครับ 16 พฤศจิกายนใบฝั่งทางขวา เลขในตารางของอาจารย์ด้านบนได้ 180 ข้างล่าง 569 นะครับ 180 569 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางประชานิยมนะครับ งวดที่ผ่านมาตัวเด่นมีเลข 7 นะครับ 2 ตัวของอาจารย์มี 78 ทุกท่านสำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือ ตัวเด่นของอาจารย์มี 4 5 8 9 นะครับ 4 5 8 9 ใบนี้จะเป็นแนวทางเซียนมาตามนัดนะครับ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลข 7 ก็ลงไปด้านล่างเข้าหลัก 10 หวยออก 87 แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้เลข 1 ทุกท่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางเลขเด่น 3 ตัวนะครับ รูปผู้ชายนั่งหันหลังชูเลขงวดที่ผ่านมาอยู่ด้านล่าง มีเลข 7 กับเลข 8 นะครับที่เข้าสำหรับงวดใหม่คำนวณได้เลขเด่นตัวเดิมนะครับ ก็คือ 478 นะครับ 478 มาต่อกันที่แนวทางพิสูจน์หลัก 10 บน งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ไม่มีเลข 9 ทุกท่าน มีเลข 8 หลุดไปร้อยกับหลุดไปหน่วย สำหรับงวดใหม่สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 0 1 5 8 9 ตัวเด่นก็เห็นจะเป็น 0 กับ 1 นะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางนัดแล้วต้องมานะครับ เลขเด่น 3 ตัว งวดที่ผ่านมามีเลข 9 นะครับ งวดใหม่ได้ 610 ต่อมาก็ฤกษ์บนนะครับ ฤกษ์บน งวดเก่าใบฝั่งทางซ้ายนะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือ มาต่อกันที่แนวทางคูณเห็นนะครับ งวดที่ผ่านมาก็อยู่ด้านบนนะครับ ฝั่งทางขวามือ ใบนี้นะครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างทุกท่าน ใบนี้แนวทางบังเอิญนะครับ สองตัวมาตัว งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 7 กับ 3 เลข 7 เข้านะครับ สำหรับงวดใหม่ได้เลขเด่นตัวเดิมทุกท่านก็คือ 7 กับ 3 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆ ข้อมูลเลยครับ